อีก
ของหนู
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แม่ให้กูสองโลเลย มะม่วงหายอีกแล้ว
เอามือปิดปากไว้
อึบลุกอึบ
นิ่ง จะ
โอ้ย นั่นกูว่าปิดปากออกตูดด้วย
อย่าร้องให้ได้ยินนะ
เขาเรียกดากเลย
จะทำอะไรก็ทำไปเลย แต่พ่อจะร้องก่อน อย่าร้องอีกนะ
อึบไปลุกกัดฟันไว้
มันเขี้ยว
จะมีก็แต่
อย่าร้องลุกกัดฟันไว้ลุก
จะมีก็แต่มึงสองคนนี่แหละที่อยากเล่นกันในตอนเนี้ย
นั่งเฉยๆนะ
โอ้
ของใครน่ะ
ห่วงมะม่วงอีก
ของหนู
เฮ้ยแต่เมื่อกี้แม่ให้กูสองโลเลยนะ มะม่วงหายอีกแล้ว
อีเวน
มึงมีอะไรสมประกอบมั้งเนี่ยวันเนี้ย ฮะพี่
แม่งซวยตั้งแต่ออกบ้านแล้วกู
ไอ้กบจะเลิกบ่นสักทีไหมมานี่มา
ฮะ
มา จะได้จบจบจะได้เข้าเรื่องเข้าราวสักทีไอ้เวนเรื่องไม่ได้ไปไหนกันสักทีเนี่ย
ก็มีแต่มึงแหละที่เข้าใจ
เออ
ใจเพื่อน
พี่ออฟให้ตังค์เลยเหรอ
ก็จะได้จบจบสักทีไงห้าร้อยพูดอยู่ได้
เออวะ
ตังค์พี่ออฟเหรอ
เออตังค์ใครไม่รู้อยู่ในถุง
เอาไอ้เวน เสียคนนี้แล้ว เอาไปคืนก็ซะ
ลาลาลา ลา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 
เอาแล้ว
กบก็ไม่ใช้ของมันเจ้
โง่มึงนั่งหลับอ่ะ
เราคอยได้สบายใจจ้า
มอแต่หลับ
ไอ้
ครับ
ไอ้กอง
ครับ
มีให้กูยืมสักห้าร้อยไหม
หนูเหรอ
อืม
โบเบ๋
กบได้ไปแล้วไม่เจริญหรอกใครเอาตังค์กูไปไม่เจริญหรอกมีเมียเมียก็ทิ้ง ไม่เจริญหรอกใครเอาได้ตังค์กูไปอะ
ใครเขาจะชนะเริ่มต้นใหม่บ่อย
แหมไอ้สนาน
คนเราก็มีเหนื่อยมีล้าเป็น เพิ่งจะดีกันได้สามวัน
ไม่เป็นไรพี่
เอาว่าเอาเอาของกูไปแต่เกิดใครได้ของกูไปชีวิตไม่ดีขึ้นหรอก
ฮะ
ชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกเอาของกูไปเดียว
กูยอมไม่มีเงินดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมให้พี่เอง
เหรอ
ให้ตังค์เหรอฮะ
ให้ตังค์อะ
ให้ไปอยู่กับเมียใหม่อะ
เอามึงไง
อันนี้ไม่ดีเลยอันนี้ แนท
พี่ก่อน เอา เราจะกิน